มาพูดถึงเบื้องหลังของการทำงานในสภาผู้แทนราษฎรกันดีกว่าที่มีข่าวว่าเตรียมที่จะยกเครื่องใหม่เอาให้แข็งแกร่งกว่าเดิม
ใช่ จะมีทั้งทีมหลังบ้านทีมวิชาการจะเรียกได้ว่าต่อมาจะได้เรียกว่าพลิกโฉมกันเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะไปคุยเรื่องนี้กับประธานวิปรัฐบาลนะคะ หรือประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลค่ะ คุณวิสุทธิ์ชัยณรุณนะคะ สสบัญชีรายชื่อจากพรรคเพื่อไทยว่าจะพลิกโฉมจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรแต่เหนือสิ่งอื่นใดเรื่องสภาร่มเนี่ยจะแก้ได้หรือไม่ได้อย่างไรนะคะ
อืม
สวัสดีค่ะคุณวิสุทธิ์คะ
สวัสดีครับ
ครับคุณอมรรัตน์คุณธีรวัฒน์ครับ
ค่ะ
ครับ
เห็นคุณวิสุทธิ์ออกมาบอกเลยประกาศเลย
ครับสวัสดีครับ
ให้ทุกคนได้รับรู้รับทราบว่าเตรียมที่จะมีการปรับโฉมการทำงานในสภา จะมีทีมหลังบ้านเนี่ยมีทีมวิชาการส่วนอะไรต่างๆ จุดหลักๆเลยที่จะพลิกโฉมเนี่ยคะยังไงบ้างคะระวางสเต็ปไว้อย่างไรบ้างคะ
คือคืออย่างนี้นะครับสภาที่เข้มแข็ง
ค่ะ
ก็คือรัฐบาลที่แข็งแกร่ง นะครับ
ถูกต้องค่ะต้องไปด้วยกัน
งั้นสภาเนี่ย เป็น <coughs> เรื่องสำคัญที่สุดนะฮะเพราะว่ารัฐบาลจะทำอะไรได้เนี่ยมันต้อง ต้องออกกฎหมายและผ่านสภา
ค่ะ
เพื่อไปบังคับใช้กับพี่น้องประชาชนนะฮะ
ค่ะ
สายเรื่องที่ต้องผ่านจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในขณะลงพื้นที่ ไปเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนมาเนี่ยก็ได้รับปัญหามา สภาก็คือสิ่งที่จะต้องรับเรื่องราวของของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพื่อส่งต่อไปยังรัฐบาลเพื่อจะนำไปปฏิบัติและแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนผลประโยชน์สูงสุดจะต้องลงไปที่ประชาชนนะครับเราตั้งใจอย่างนั้นเพราะระบบรัฐสภาไทยเนี่ย
ค่ะ
มันจะต้องเกื้อกูลกันนะครับกับ รัฐบาลนะก็คือสองฝั่งเนี่ย ต้องเป็นที่พึ่งซึ่งกันและกันในการทำงานดังนั้นรัฐบาลก็ต้องให้ความสนใจต่อสภาด้วยนะครับเพราะว่าสภา เป็นที่รับเรื่องมาก็ต้องส่งต่อรัฐบาลแต่ว่าการตอบกระทู้ถามสดกระทู้ทั่วไป <coughs> ของรัฐบาลก็ต้องมาให้พร้อมนะครับเพื่อให้ได้รับรู้รับทราบของจำนวนของสสเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเนี่ย <coughs> เราก็มั่นใจนะครับทำมาก็ดี <coughs> ได้ระดับหนึ่งแล้วก็คือเราไม่ไม่ทำให้สภาล่ม
ค่ะ
นะผมพยายามบอกพี่น้องประชาชนว่าพุธพฤหัสเนี่ยเป็นวันที่สภาทำหน้าที่อย่างเต็มที่ ก็ขอความกรุณาอย่าได้เชิญสสไปในงานในพื้นที่ไม่ว่างานอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าการที่ผู้แทนเนี่ยครับได้ทำหน้าที่ในสภาก็คือการออกกฎหมายแก้กฎหมายเพื่อบังคับใช้กับประชาชนทั้งประเทศ
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยสภาเนี่ยในสสทั้งหลายก็ต้องเป็นกรรมาธิการสามัญและวิสามัญอีกในวันพุธพฤหัส
อืม
นะฮะเดี๋ยวนี้อาจจะเพิ่มวันศุกร์อีกวันหนึ่งก็ได้นะครับดังนั้นก็ทำอย่างไรให้สภาเนี่ยเข้มแข็ง เราก็พยายามจะบอก
ค่ะ
<coughs> ผู้สสทั้งหลายเวลาลงพื้นที่ไปรับฟังปัญหามาเนี่ย ตรงไหนที่มันมีความสำคัญและเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนนะเราก็ให้ นำมาเสนอที่สภาแต่ว่าการให้ข้อมูลต่างๆจากสภาไปสู่ประชาชนโดยตรงเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญนะถ้าปล่อยให้ในสังคมยุคนี้ครับสื่อออนไลน์ก็มีมีความสำคัญมากบางอย่างก็เป็นเรื่องข้อเท็จจริงบางอย่างก็บิดเบือนสร้างความเข้าใจผิด
ประชาชน ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นการสื่อสารจากสภาสู่ประชาชนโดยตรงเนี่ยก็มีความสำคัญอย่างยิ่งและนี่เราก็พยายามจะช่วยสสเรานะครับให้ให้ให้สามารถสื่อไปถึงประชาชนในชนบทนะฮะได้
อืม
อืม
รับฟังในสิ่งที่ถูกต้องและเป็นธรรมเพราะฉะนั้นทุกแพลตฟอร์มทุกออนไลน์เนี่ยมันก็จะมีความหมายมากนะฮะเมื่อเมื่อมาเสนอสภาแล้วเราพยายามจะช่วยสสเนี่ยส่งข้อมูลเหล่านี้ไปถึงในข้อเท็จจริงนะตรงไปตรงมาถ้าสสขยันประชุมสภานะครับ
ค่ะ
รัฐบาลก็เข้มแข็งทำงานได้ทั้งที่สภานะเสถียรภาพรัฐบาลจะเข้มแข็งแค่แค่ไหนสุดท้ายก็อยู่ที่สภาเป็นตัวตัดสินนะครับ
อืม
ค่ะ
นะนี่เป็นเรื่องสำคัญที่เราพยายามจะทำไว้นะฮะ
เอ๊ะ เรียนถามคุณวิสุทธ์นิดนึงค่ะ
ในทีมทั้งหลาย ครับ
วิสุทธ์ขอนิดนึงแล้วสมัยประชุมที่แล้วเนี่ยกฎหมายที่จะต้องผ่านเนี่ยมันมีค้างอยู่เยอะไหมคะ ยังติดอยู่เยอะไหมคะ
<coughs> ก็ก็หลักๆเนี่ยคืออย่างนี้นะครับต้องต้องต้องเอาข้อเท็จจริงก่อนฮะ
หรือเป็นไปตามเป้าขนาดไหนคะ อืม ค่ะค่ะข้อเท็จ
ครับ
พอเริ่มเปิดสภาสมัยแรกเนี่ยครับมันก็จะมีญัตติของฝ่ายค้านเข้ามาเยอะมาก
จริงค่ะ
เพราะว่าการที่
อืม
<coughs> รัฐบาลหรือการเสนอกฎหมายฝ่ายค้านจะเยอะมากเพราะว่าครม.เนี่ยก่อนจะเสนอกฎหมายมายังวิปแล้วเข้าสู่สภาเนี่ยครม.ต้องไปถามความเห็นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆนะครับ ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ก็กว่าจะตอบมาบางครั้งใช้เวลาสามเดือนหกเดือนเพราะว่าเป็นรายละเอียดบางอย่างก็จะมีผลกระทบนะฮะไม่ว่ากระทบกับรัฐธรรมนูญไหมกระทบกับสิ่งแวดล้อมไม่สารพัดอย่างบางชิ้นกฎหมายฉบับหนึ่งอะต้องผ่านหลายหน่วยงานมากเป็นเจ็ดเป็นสิบหน่วยงานบางทีก็ผ่านกระทรวงแรงงานสารพัดเรื่องนะฮะยกกฎอย่างกฎหมายประมงเนี่ยกระทั่งกระทรวงต่างประเทศกระทรวงทรัพย์กระทรวงแรงงานมหาดไทยเยอะแยะไปหมดฮะเพราะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นกว่าจะได้รับคำตอบก็ช้าแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยกฎหมายต่างๆเนี่ยในในสมัยเนี่ยก็จะเริ่มไวขึ้นนะกฎหมายรัฐบาลก็จะเข้ามาเยอะขึ้น
อ๋อค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นหน้าที่ในการพิจารณาเนี่ยมันเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นผู้แทนก็ต้องมีความรับผิดชอบในสภา
ค่ะ
ให้ให้เต็มที่เราพยายามจะทำงานให้ไวที่สุดเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศชาติและประชาชนนั่นแหละครับ
ครับ และอะไรที่ผ่านมาที่เราเห็นว่ามันเป็นเหมือนกับยังเป็นข้อที่จะต้องปรับปรุงชัดๆเลยครับ เราถึงได้รู้สึกว่าอยากจะต้องยกเครื่องการทำงานในสภาให้มันเข้มข้นเข้มแข็งกว่าเดิมอะฮะ
อืม
คือคือที่ผ่านมาเนี่ยเราเราก็เห็นว่าเราเนี่ยลำบากใจเนี่ยเป็นเป็นวิปรัฐบาลไม่ใช่พรรคเดียวเหมือนสมัยไทยรักไทย
ค่ะ
ตอนนี้มันร่วมกันทั้งสิบกว่าพรรคสิบเอ็ดพรรค
ค่ะ
ครับ
การทำงานประสานงานเนี่ยมันก็ยังมีข้อเข้าใจกันช้าหน่อยอะไรบางอย่างเนี่ยมันก็มีนิดๆหน่อยๆแต่ว่าก็ผ่านมาด้วยดีนะฮะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเราอยากให้ดีไปกว่านี้นะฮะในสมัยที่จะเปิดใหม่เนี่ย
อืมอืม
ค่ะทำยังไงคะ
เราก็เน้นวิปรัฐบาลที่ต้องมาเจรจากันบ่อยขึ้นปรึกษาหารือกันให้ไวขึ้นนะฮะแล้วสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยเราในฐานะพรรคเพื่อไทยเนี่ยครับเป็นพรรคหลักในการตั้งรัฐบาลเนี่ยต้องเป็นหลักจะต้องมีความพร้อมเป็นองค์ประชุมอย่างเต็มที่แล้วก็ข้อมูลเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยนำมาเนี่ยอาจจะสสที่อยู่ต่างต่างจังหวัดนะครับรับผิดชอบหลายอย่างงานบวชงานบุญงานสารพัดงาน
อืม
เรียกร้องแต่สารพัดอย่างเนี่ยบางครั้งการนำมาเสนอหรืออภิปรายในสภาเนี่ยเขาก็ไม่เคยมีเวลาที่จะทำกว่าจะกลับจากต่างจังหวัดเข้ามาได้มาประชุมนี่ก็เป็นเรื่องเรื่องที่แบกปัญหาสารพัดอย่างชาวบ้านมาตอนนี้ ภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทยเราก็โดยหัวหน้าพรรคก็สนับสนุนก็คือเราจะมีทีมวิชาการที่ช่วย เรื่องราวต่างๆนำปัญหาเข้ามาเนี่ยทำให้มันถูกต้องตามหลักวิชาการ วิธีการด้านนั้นด้านนี้ไม่ว่าการเงินการคลังสิ่งแวดล้อม ทุกอย่างนะเราเตรียมทีมไว้ที่เป็นนักวิชาการเนี่ยพร้อมจะ support ข้อมูลต่างๆ บวกประสานกับข้อมูลสสในพื้นที่และนำมาเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎรภาพออกมามันก็จะดีนะประชาชนก็จะเข้าใจได้ง่ายและถึง ถึงทุก สื่อต่างๆออกไปก็จะเป็นภาพพจน์ที่ดีของพรรคของเราในฐานะแกนนำรัฐบาลเราเชื่อมั่นว่าการทำอย่างนี้เนี่ยมาเสริมศักยภาพสสที่มาจากต่างจังหวัดเนี่ยมีอยู่แล้วแต่ว่าเสริมด้านวิชาการต่างๆเข้าไปที่เราเตรียมพร้อมทีมไว้เรียบร้อยแล้วในขณะนี้นะครับพร้อมเปิดสภาเมื่อไหร่เราจะทำงานร่วมกันทันทีและเพื่อจะผลักดันให้สสเราเนี่ยนำเสนอทุกเรื่องทุกอย่างที่มันเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนได้อย่างเต็มที่และถูกข้อมูลตามวิชาการผมเชื่อว่าจะเป็นกำลังใจอย่างหนึ่งให้ผู้แทนเนี่ยหรือสสกับนำปัญหามาสู่สภาจะเป็นประโยชน์อย่างมากครับ
ค่ะ ค่ะคุณวิสุทธ์ ทีมวิชาการ ทีมวิชาการนี่เป็นทีมเฉพาะเพื่อไทยหรือว่าเป็นทีมที่มีพรรคร่วมอื่นๆด้วยนะคะในการที่จะทำงานร่วมกัน
ตอนนี้เราเราจะเราจะเน้นทำในพรรคเราให้เขาดูก่อนนะฮะในพรรค
อ๋อเริ่มต้น
อืม
นะครับ
จากทีมวิชาการของพรรคเพื่อไทยในการ support ข้อมูลต่างๆใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ ใช่ครับตอนนี้ก็มีต้องบอกตรงๆนะมีนักวิชาการหลายท่านที่อาสา
เช่นเช่นเช่น
เข้ามาทำงานให้เรานะครับ
เช่นใครคะ big name มีไหมคะ
หลายหลายหลายท่านนะครับบางคนเนี่ยผมต้องบอกไม่กล้าบอกไปเป็นราชการก็มีคือ
อ๋อมีราชการด้วย
ถ้าบอกไปเขาก็ไม่ได้อยากออกชื่อแต่ว่า
อืม
อยากเป็นทีมเบื้องหลังอยากทำให้ก็มีหลายฝ่ายนะครับบอกไปก็เป็นคนมีชื่อเสียงหลายคนที่บอกจะมาเป็นทีมวิชาการให้เรา
อืม
แต่ก็ตรงนี้ก็ยังไม่เปิดเผยต้องรอวันหนึ่งก็จะจะเปิดคนภาคที่เป็นเอกชนเราก็จะเปิดให้ทราบว่าใครบ้าง
ครับ
ที่มาช่วยเสริมทีมศักยภาพอย่างครั้งนี้นะผมเชื่อว่าสสได้คุยกับสสหลายท่านท่านก็พอใจในถ้ามีทีมวิชาการมาเสริมทัพเนี่ยความแข็งแกร่งก็จะมีอยู่แล้วนะครับมันจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นแล้วก็จะเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กให้รัฐบาลสามารถทำงาน ไปได้อย่างเต็มที่นะไม่ต้องมาห่วงสภาเราแล้วเราก็จะทำให้สภาเนี่ย
ค่ะ
เป็นฐานมั่นที่มั่นที่สำคัญที่จะผลักดันกฎหมายต่างๆเรื่องราวต่างๆปัญหาของพี่น้องประชาชนให้รัฐบาลนำไปใช้แล้วก็จะเกิดประโยชน์สูงสุดครับ
อันนี้
แล้วมีทีมอะไรอีกไหมคะอืม
ครับครับ
เสริมทีมอะไรไหมคะนอกจากทีมวิชาการอืม
อันอันนี้ทีมวิชาการนี่ครับสำคัญที่สุดไอ้ข้อมูลจากต่างจังหวัดเรามีอยู่แล้วนะฮะที่ไป
อืม ค่ะ
อืม
มา ออกพื้นที่ไปก็จะรับทราบปัญหาทุกอย่างมันมันพร้อมอยู่แล้วแต่ว่าเสริมทีมวิชาการซึ่งบางท่านเราก็ยอมรับว่าสสเราส่วนมากเป็นสสเขตและอยู่ในชนบทนะฮะแต่ถ้าเสริมวิชาการเข้าไปก็จะเป็น มันก็ติดจรวดนะครับเพิ่มศักยภาพในการทำงานในสภาให้ดียิ่งขึ้น
มีข้อมูล มีข้อมูล support ให้มันแน่นขึ้นอย่างนั้นเหรอคะ
มีข้อมูลที่แม่นยำแล้วก็
อืม
เอาข้อมูลจากจากพื้นที่จากภาคประชาชนจากชนบทที่เราได้เห็นมามาบวกกับวิชาการที่จะบอกว่าจะต้อง
อืม
อืม
เดินยังไง
มีทางแก้ไขอย่างไรนะครับในภาพรวมของสภาพของต่างประเทศเป็นไงบ้านเราอะไรเปรียบเทียบข้อกฎหมายนั้นนี่ถ้าจะแก้ไขอะไรได้เนี่ยมันจะเป็นประโยชน์อย่างมหาศาลต่อต่อพี่น้องประชาชนอันนี้คือเป้าหมายของวิปรัฐบาล
อืม
ครับ
ที่อยากจะทำให้
คือ
ให้เกิดเรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
ถ้าในแง่ของการการทำงานเพื่อจะแก้ไขปัญหาต่างๆ สะท้อนปัญหาให้มันดูมีหลักวิชาการมาจับให้มันคมขึ้นเนี่ย อันนี้ยังหมายรวมถึงเป็นเหมือนกับกลยุทธ์ในการอภิปรายในสภาด้วยหรือเปล่า
อันนี้ก็เป็นกลยุทธ์ที่สำคัญนะครับ
ฮะ
นะฮะการที่ที่นำปัญหามาบวกวิชาการในผมเชื่อว่ามันจะเพิ่มเติมความแข็งแกร่งให้สสรัฐบาลโดยเฉพาะสสพรรคเพื่อไทยเราก็จะได้ทำงานกันเต็มที่แล้วก็ คนที่ดูในการอภิปรายก็จะเชื่อมั่นในข้อมูลหลักฐานต่างๆที่เรานำมาประกอบกันผมมั่นใจว่าเปิดสมัยข้างหน้านี่ครับพรรคเพื่อไทยก็จะแสดงผลงานผ่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่พี่น้องประชาชนเลือกมาเพื่อทำให้เต็มที่และเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ
และการคุมองค์ประชุมค่ะในส่วนของเพื่อไทยก็ดีในส่วนของพรรคร่วมก็ดีเราจะมีการปรับอะไรไปจากเดิมไหมคะ
ครับ
คือพรรคเพื่อไทยเราได้คุยกันหลายครั้งนะฮะ
อืม
แรกๆที่เข้ามาเป็นประธานวิปนี้บางคนอาจจะอึดอัดกับผมหน่อยที่ผมต้อง
ย้ำบ่อย
กำชับ ติดตามเอาอย่างเต็มที่หลายท่านอาจจะอึดอัดหรือไม่สบายใจนั่นก็ต้องขอโทษกันไปแต่ว่าหลังจากปิดสมัยใกล้ปิดสมัยนี้ทุกคนก็ทราบว่าอ๋อวิธีทำของผมเนี่ยอาจจะ อาจจะเคี่ยวเข็นกันหน่อยหนักหน่อยแต่ว่าจริงๆออกมามันก็เป็นภาพที่ดีที่ประชาชนพึ่งพาสภาได้เห็นการทำงานของรัฐบาลว่าไม่ไม่ไม่มีล่มแล้วก็ร่วมมือร่วมใจกันอย่างเต็มที่นะฮะเพราะฉะนั้นก็การติดตามการประสานงานการจี้ติดเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องทำนะครับในฐานะวิปแต่ว่าบางอย่างเนี่ยอาจจะทำให้คนอึดอัดแต่ตอนหลังนี่ทุกคนก็ก็หันมาชื่นชมวิธีการทำงานที่เอาจริงเอาจังนะครับผมก็ถือว่าถ้าสส ทุ่มเทมาประชุมสภา ทุกทุกวันตามที่กำหนดนะฮะโดยไม่ขาดทั้งกรรมาธิการต่างๆมันจะเกิดประโยชน์สุขกับพี่น้องประชาชนอันนี้ประชาชนก็จะได้เห็น
ครับ
บทบาทสสในสภาอย่างเต็มที่และก็ชาวบ้านก็ไม่ต้องกังวลรัฐบาลก็ไม่ต้องกังวลว่าสภาจะล่มหรือไม่คนที่เป็นสสเขตไปเป็นรัฐมนตรีก็ไม่ต้องมากังวลทำหน้าที่ของท่านไปเลยอะไรอย่างนี้ครับ
คุณวิสุทธิ์ครับ
คนที่ได้สูงสุดคือประโยชน์สูงสุดก็อยู่กับพี่น้องประชาชนนั่นแหละครับ
ถ้าถ้าคุณวิสุทธิ์ครับ ถ้าเกิดสมมุติมันมีข้อมูลต่างๆที่มันที่มันมากขึ้นมีน้ำหนักมากขึ้นในทางวิชาการที่เข้ามาเสริมเนี่ยแน่นอนว่ามันอาจจะต้องมีเรื่องของเวลาที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยมันจะทำให้การทำงานเนี่ยมันมันจะต้องลากยาวออกไปด้วยจำนวนข้อมูลที่มากขึ้นอีกไหมฮะ
ผมผมว่าทุกทุกฝ่ายนะครับเข้าใจในบริบทในเรื่องนี้ดีนะครับ
ครับ
จะเข้าใจกันอย่างดีว่าว่าเอาพอสมควรนะครับสองฝ่ายมาบวกกันเนี่ยมันจะเกิดประโยชน์ในการอภิปรายก็ดีนะเราก็ให้เวลาเต็มที่อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เริ่มชินกันแล้วครับที่ต้องประชุมเพิ่มไปวันศุกร์บ้างอะไรเงี้ยหรือตั้งแต่เช้าจดค่ำอะไรทุกคนก็ไม่ได้บ่นกันนะครับแต่ว่า
อืมอืม ครับ
ถ้าเขาได้ทำหน้าที่บวกกันเนี่ยผมถือว่า สิ่งที่ได้เนี่ยมันจะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของสภาที่เข้มแข็งอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเราตั้งใจจะให้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยมันต้องต้องเดินหน้าแล้วก็ร่วมกันแต่ว่าสสรุ่นใหม่ๆของพรรคเพื่อไทยก็เยอะนะครับที่เสนอเข้ามาช่วยเป็นฝ่ายวิชาการอะไรด้วยนะครับผมว่านี้อันนี้คือประโยชน์นะครับทุกคนเราพยายามให้แสดงออกตามศักยภาพคุณมีอย่างเต็มที่นะฮะคือให้โอกาสทุกคนแล้วก็ก็ยังพรรคก็ยังรับนะครับนักวิชาการไหนที่ที่อยากจะเสนอแนะเรื่องราวต่างๆที่เกิดประโยชน์เรายินดีนะครับไม่ว่าจะมาเป็นกรรมาธิการในสัดส่วนของพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
วิสามัญต่างๆเนี่ยเราก็ยินดีนะครับแจ้งไปยังพรรคได้ผมก็ยินดีที่ต้อนรับทุกท่านเพื่อจะนำความรู้สติปัญญาของทุกท่านมาทำให้เกิด
ค่ะ
ประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมืองอย่างเต็มที่นะครับท่านไม่ได้เป็นนักการเมืองแต่ท่านมีความรู้ความสามารถเรายินดีที่รับฟังนะครับ
ค่ะอ่ะพอจะเห็นภาพแล้วนะคะ
อืม
ขอบคุณนะคะ คุณวิสุทธ์ค่ะ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ประธานวิปรัฐบาลคุณวิสุทธิ์ชัยรุนเองนะคะเดี๋ยวก็ต้องรอดูจะเปลี่ยนแปลงขนาดไหนอย่างไร
ครับ
จะกุมเสียงกันเองในพรรคเพื่อไทยก็ดีเหอะ พรรคร่วมก็ดีเหอะ คุมเสียงให้สภาล่มในบางประเด็นเนี่ยจะทำได้แค่ไหนอย่างไร
ใช่ อาจจะเหมือนกับเอาสิ่งที่อภิปรายทั่วไปรอบที่ผ่านมาล่าสุดเนี่ย ลองเอามาดู
อืม
อ่า มีจุดตรงไหนที่จะเอามาปรับ
แต่เขาบอกเขามีเสริมทีมวิชาการนะเพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยเวลาจะมีประเด็นหรืออะไรอย่างไรเนี่ยคนในพื้นที่ต่างจังหวัดอาจจะไม่มีข้อมูลตัวเลขที่จะมา
ใช่
support ให้มันมีน้ำหนักมากขึ้นถ้าฟังดู
อืม
ก็เหมือนจะมีทีมคอย support ข้อมูลอ่ะ มีประเด็นนี้ปุ๊บก็จะมีข้อมูลแบบพร้อมปุ๊บเลย ยัดใส่ได้เลย อธิบายพูดปุ๊บจบเลย
จบเลย คือมันจะคมขึ้น
เออ
แล้วมันก็จะมีความน่าเชื่อถือในข้อมูลมากขึ้น มากกว่าการเอาปัญหามาพูดลอยๆ
อ่าเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ค่ะ
นะ
รอติดตามนะคะ
ใช่